สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับในเรื่อง อยากเกษียณ อยากหลุดพ้น อยากหยุดทำงาน ซึ่งผมนะครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปี ผมรู้สึกว่างานที่ทำมันก็มีความกดดัน แล้วก็มีอะไรต่างๆมากมายที่คิดว่ามันจะต้องเผชิญ บางทีก็ท้อนะครับ ถึงแม้งานที่ทำจะเป็นงานราชการที่คนอื่นเห็นว่าเช้าชามเย็นชาม แน่นอนมันอาจจะมีความสบาย หมายถึงว่าสบายใจจากการที่ไม่ถูกไล่ออก แต่ก็หนักใจนะครับ สำหรับผม การทำงานเป็นตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน ที่มี เอ่อ ต้องทำทั้งเอกสาร ทั้งงานด้านชุมชนติดต่อประสานงาน ต้องเอาใจคนหลายด้าน ทั้งต้องดูแลลูกน้องอะไรแบบนี้นะครับ บางทีเจอปัญหาเจออะไรมันก็เครียด แต่มันก็ไม่รู้ว่าหลอกตัวเองหรือเปล่าว่ามันอยู่ได้ อาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ชินชาอะไรต่างๆ แต่ความจริงเราผมคิดว่าหลอกตัวเองว่าเราสามารถอยู่ได้อย่างสบาย แต่ความจริงจิตใจละมันก็อยากหนีเนาะ มันก็ไม่อยากทำงานหรอก ในใจมันก็เหมือนว่าอิ่มตัว บางคนก็หันหาการกินเหล้าเมายา หรือเสพสิ่งที่ให้ความสุข แต่สำหรับผมนะครับ ก็คิดว่า เอ่อ การอยู่กับตนเอง ไม่ไปติดสิ่งที่ทำให้ยึดติดอย่างเช่น เหล้าสุรา หรือว่านารี ผู้หญิงอะไรแบบเนี้ย มันก็สามารถอยู่ได้นะครับ อยู่กับตนเองโดยการ ถ้าใครเคยปฏิบัติธรรมนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่เชื่อ อย่างผมก็ไม่ได้เชื่ออย่างสนิทใจหรอก แต่ว่าทำแล้วมันมีความสุขกว่าการไป การทำเรื่องที่ทำให้จิตใจว้าวุ่น อย่างเช่นการกินเหล้าที่กล่าวไปนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ย การทำแบบนั้นน่ะ มันยิ่งทำให้จิตใจว้าวุ่น ทั้งเสียทรัพย์ ทั้งอันตราย ทั้งเสียสุขภาพ อันตรายก็คือ อาจจะเป็นโรคร้ายหรือว่าอุบัติเหตุนะครับ หรือเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท เพราะว่าการเมาเนี่ยมันก็ทำให้สติเราไม่ได้อยู่สัมปชัญญะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็อาจจะทำให้ผิดศีลข้ออื่นอย่างเช่นศีลข้อสาม เมื่อเมาแล้วเราก็อยากจะไปต่อ อยากจะไปเที่ยวผู้หญิงอะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะนอกลู่นอกทางไปในการพูดคุยเนาะ ก็คือผมเนี่ยก็คิดว่าสำหรับผมเนี่ยการ นั่งสมาธิหรือฝึกวิปัสสนาเนี่ยมันเป็นจุดมุ่งหมายของชีวิตผมนะ หลายคนก็อาจอยากจะเกษียณที่อายุห้าสิบเหมือนกันที่เป็นข้าราชการ อาจจะอยากไปท่องเที่ยว หรือว่าใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย อยู่แบบสบายๆ ก็เชื่อว่าหลายๆคนมีเป้าหมายเหมือนกัน เพราะว่า ในที่ทำงานของผมนะครับ ก็ อาจจะเป็นน้องๆ หรือว่าพี่ๆ ที่เขาก็พูดว่าอายุห้าสิบ ซึ่ง ส่วนใหญ่อายุห้าสิบเนี่ย จะเป็นเกณฑ์ขั้นต้นสำหรับการเกษียณ สำหรับผมเนี่ยคำนวณแล้วว่าถ้าผมเกษียณตอนอายุ ห้าสิบ ผมจะได้เงินบำนาญใช้เดือนละประมาณ สองหมื่น บาท ซึ่งคาดว่าอยู่ได้ แต่ถ้าเกษียณตอน หกสิบ ก็จะได้ประมาณ สี่หมื่น บาท ก็คือได้สองเท่า แต่จะใช้เวลาทำงาน เพิ่มอีกสิบปี ซึ่งถ้าจิตใจมั่นคง หรือ ซื่อตรงแบบ กับจิตใจตนเอง หรือปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอไม่ผิดศีล อะไรแบบนี้ ซึ่งเส้นทางนี้ การที่จะมีศีลบริสุทธิ์นั้นก็ยากนะครับ คุณอาจจะไม่เอาเงินเอาทอง แต่อาจจะมี ส่วนต่าง ส่วนอะไรแบบนี้ อาจจะไม่คิดอะไรมาก อาจจะเอาไป เฉลี่ยด้วยกันทุกคน เลี้ยงลูกน้อง หรือว่าอะไรต่างๆ ไม่เอาเข้าตนเอง แต่มันก็เป็นเงินที่ไม่บริสุทธิ์สำหรับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สิ่งที่แย่อีกอย่างหนึ่งก็คือ การแข่งแย่งชิงดี หรือว่าไม่ให้โดนด่า มันต้องพูด เพื่อให้ตนเอง ไม่โดน ด่า หรือว่า ให้เจ้านายพอใจ การจะพูดอะไรตรงๆเนี่ย มันก็พูดไม่ได้ บางทีเรื่องงานก็บอกว่าเสร็จแล้ว แล้วก็ไปตามทำทีหลัง หรือว่า บอกว่าจัดการแล้ว แต่ว่าตามไปจัดการให้เรียบร้อย ให้งานลุล่วง ต้องพูดกับคนนู้นอย่างนู้นอย่างนี้ ผมเห็น หลายๆท่านทั้งหัวหน้าคนเก่าที่เกษียณไปแล้ว หรือว่าหัวหน้าปัจจุบัน หรือว่าลูกน้องของผม จะมีการ ตอบเลี่ยงตอบอะไรที่มันไม่ตรง แบบบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับ ก็คือเนี่ยส่วนนี้ก็คือศีลข้อสามที่มันจะ ไม่ใช่พูดผิด ศีลข้อสี่ ที่มันจะ สามารถ หลบเลี่ยงได้ยาก ทำให้จิตใจเราว้าวุ่นสำหรับการปฏิบัติธรรมนะครับ ซึ่งการปฏิบัติธรรมก็คือ ต้องมีศีล สมาธิ ปัญญา ก็คือศีลเป็นรากฐานของ การปฏิบัติธรรม สำหรับผมเนี่ย ผมจะยอมเกษียณเร็วนะครับ อายุห้าสิบ แล้วก็ใช้ชีวิตเรียบง่าย สำหรับการปฏิบัติธรรมเต็มรูปแบบ ก็คือ อาจจะไม่ต้องจะปะทะกับใคร อาจจะอยู่กับครอบครัวก็คือพ่อแม่ แล้วก็น้องชาย แล้วก็ ภรรยานะครับ ก็มีการพูดคุยกันมาแล้วบ้างว่าถ้าผม อายุห้าสิบผมอาจจะเกษียณนะ จะดูแลบ้าน เงินอาจไม่ได้มากมายอะไร แต่ก็ผมจะพอใจในชีวิตแบบนี้ ซึ่งในช่วงนี้ เราก็ต้อง ลองทดลองในการ ทำอะไรต่างๆนะครับสำหรับคนที่จะวางแผนเหมือนผม อาจจะไม่ได้อยู่เพื่อปฏิบัติธรรม อาจจะอยู่แบบใช้ชีวิตเรียบง่าย ก็ต้องวางแผนนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้อย่างผมนะครับ ก็เหลือเวลาอีกสิบสี่ปีกว่าจะเกษียณ ก็ต้องหัด ลดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ถ้าเราคิดดีๆนะครับ ถ้าเรา เสพสื่อเสพอะไร คนที่เขาไม่ได้ซื้อของเนี่ย มันก็มีความสุขได้นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็รู้อยู่ว่า คนเรามักไม่เคยพอใจอะไร สำหรับการซื้อสิ่งของ หรืออะไรที่ในปัจจุบันที่เรามีนะครับ มันจะอยากได้เรื่อยๆ ก็ตัดวงจรนี้ ฝึกใจให้พอเพียง แล้วก็อาจจะเป็นการสร้างรายได้เสริม หลายๆ มีคนหนึ่งที่ผมรู้จักนะครับ เขาเกษียณตอนห้าสิบ แต่เชื่อไหมว่า เขาสามารถทำรายได้ ต่อปีเนี่ย เป็นร้อยล้านการทำธุรกิจที่ใหญ่โตเลย แล้วเขาก็ออกไปตอนห้าสิบ แล้วก็ มีบำนาญ แล้วก็ มีเงินจากธุรกิจเนี่ยใหญ่โตเลย ซึ่งถ้าพูดไปก็คงจะรู้จักธุรกิจของเขาครับ ถือว่ามีชื่อเสียงระดับประเทศเลย อันนั้นก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ดูดีอยู่นะครับ สำหรับคนที่จะทำ จะทำตาม หรือว่าอาจจะเป็นการสร้างรายได้เสริมที่ อาจจะไม่ต้องปะทะกับใคร ไม่ต้องกดดัน โดยมีเงินสำรอง จากการ มีบำนาญเนี่ยเดือนละสองหมื่น ถ้ามีแบบนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมก็อยากสร้างธุรกิจสร้างรายได้เล็กๆน้อยๆ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอายุห้าสิบ แล้วก็ที่สำคัญครับที่จะทำแบบนี้ได้ ก็ต้อง ก็ต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอ ในการ ปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ ตอนนี้ เริ่มไปได้ก็ดี อาจจะนั่งสมาธิ วันละสามสิบนาทีแล้วเพิ่มเป็นหนึ่งชั่วโมง เพิ่มเป็นสองชั่วโมง เพิ่มเป็นสามชั่วโมง แล้วก็รักษาศีล แล้วก็ มีการเข้าวัดทำบุญเล็กน้อยนะครับ ตามกำลังทรัพย์ แล้วก็อาจจะแบ่งเวลาไปเข้าคอร์ส แบบเข้มข้น สิบวัน อย่างที่ผมไปนะครับ หรือว่าสามวัน เจ็ดวัน แล้วแต่จริต แล้วแต่แนวทางที่ท่าน สนใจนะครับ แล้วก็คนที่จะทำแบบนี้ผมก็แนะนำให้จัดบ้านให้เป็นที่สงบนะครับ ให้มีมุมปฏิบัติธรรม แล้วก็อาจจะวางแผนว่าเมื่อเรา อายุห้าสิบ เราจะ ดูว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน อยู่กับพ่อแม่ อยู่กับแฟน โดยมีที่อยู่ที่ มั่นคงนะครับ อาจจะไม่ได้ผ่อนแล้ว เพราะว่ามันจะเป็นการลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ต้องคำนวณรายได้พื้นฐาน เอ้ย ค่าใช้จ่ายพื้นฐานว่า ต้องใช้ไปกับอะไรบ้างสำหรับการเกษียณตอนอายุห้าสิบ อย่างผมถ้า สองหมื่น นะครับ ก็อาจจะ กินเดือนละ หนึ่งหมื่น อันนี้ก็เอาคำนวณให้เว่อร์ๆเนาะ กิน หนึ่งหมื่น บาท เก็บ ห้าพัน ใช้จ่ายอื่นๆ อย่างเช่น ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต อีก ห้าพัน แล้วก็สำรวจ ว่าจะไปวัดหรือสำนักปฏิบัติธรรมที่ เราจะเดินทางไปเนี่ย อยู่ที่ไหน เดินทางสะดวกไหม แล้วก็ลอง วางโครงคร่าวๆนะครับว่า เราอยาก ทำอย่างไรสำหรับ ตอนเกษียณ อย่างเช่น เมื่ออายุห้าสิบแล้วเกษียณ ก็จะ ตื่นประมาณ ตีสี่เพื่อปฏิบัติธรรม สองชั่วโมงช่วงเช้า หกโมงเช้าออกกำลังกาย หนึ่งชั่วโมง เจ็ดโมง ทำอาหารเตรียมกับข้าวให้ คู่ชีวิตของเรากิน เจ็ดโมงครึ่งกินข้าว แปดโมง ทำงานบ้าน เก้าโมงนั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมถึงตอนเที่ยง เที่ยงกินข้าว บ่ายโมง ปฏิบัติธรรม บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น สี่โมงเย็น ก็อาจจะทำโยคะยืดเหยียด ห้าโมง ทำกับข้าว ให้แฟน ให้คู่ชีวิตเรากิน หกโมง ทำงานบ้าน ทุ่มหนึ่ง นั่งสมาธิ ถึงสี่ทุ่ม แล้วก็นอน ถ้าแบบเนี้ยมันก็จะได้ชั่วโมงปฏิบัติธรรมประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ชั่วโมง ถือว่าเป็นเป้าหมายสูง เป้าหมายที่ต้องการในการ เกษียณตอนอายุ ห้าสิบ และใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า ถ้าจะวางโครงเรื่องราวแบบนี้นะครับ แต่ว่าให้มันละเอียดกว่านี้เพื่อ เห็นภาพว่าเมื่อเกษียณแล้วเราจะ มีแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างไรในแต่ละวัน สำหรับผมการปฏิบัติธรรมก็จะเป็นที่หนึ่ง ที่เราจะ เอาไว้สำหรับการเกษียณเป็นเป้าหมายที่เราที่ผมรอคอยนะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะผมก็ต้อง ปรับชีวิตสู่ ความสมถะอย่างจริงจัง แล้วก็เริ่มถอนตัวจากสังคมนะครับ ก็อาจจะอยู่กับ เพื่อนที่ปฏิบัติธรรมร่วมกัน พ่อแม่ น้อง เอ่อ คู่ชีวิตนะครับ แล้วก็อาจจะเข้าวัดปฏิบัติธรรม เอ่อ สองเดือนหนึ่งครั้ง สองเดือนก็ไปสิบวันอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะไปปีละ ห้าถึงหก ครั้ง แล้วก็ต้องตรวจสอบสุขภาพกายสุขภาพใจเราสม่ำเสมอนะครับ แน่นอนถ้าถึงตอนนั้นนะผมทำได้แบบเนี้ย สุขภาพใจผมคงจะดี ส่วนสุขภาพกายผมก็ต้องดูแลรักษาครับ ออกกำลังกายทั้ง cardio ทั้ง weight training ทั้งการยืดเหยียดอะไรเนี่ยนะครับ แบบเนี้ยอาหารก็ต้องอาหารที่ดี ซึ่งก็อาจจะทำอะไรอื่นๆเพิ่มนะครับ อย่างเช่น สอนสมาธิเป็นแนวทางให้สำหรับคนอื่นทำตามเราเป็นแรงบันดาลใจ ทำงานจิตอาสา ซึ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับ ก็คือ อาจจะไม่ต้องรอจนถึงเกษียณ อาจจะทำงานไปจนตายก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ให้เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ อาจจะวันละหนึ่งหรือสองชั่วโมง ไม่ต้องรอเกษียณแล้วปฏิบัติอาจจะเริ่มได้เลย และผมคิดไว้แล้วว่าเป้าหมายสูงสุดของผมก็คือไม่ใช่บำนาญเดือนละสี่หมื่นตลอดชีวิตเพื่อใช้ชีวิตอย่างสะดวกสะดวกสบาย แต่เป็นบำนาญสองหมื่นแต่ว่าจิตใจมีความสุข แล้วก็รักษาสุขภาพได้ดี เตรียมตัวตั้งแต่อายุห้าสิบจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต วันนี้ก็จะพูดสำหรับเรื่องนี้ไว้เท่านี้ครับ ไว้มีโอกาสหน้า เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติมครับ ยังไงผมขอฝากกดติดตามสำหรับช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ